สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันจันทร์ที่ 12 ตุลาคม 2563 แล้วค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
บรรยากาศการลงทุนวันนี้นะครับในเชิงต่างประเทศเนี่ยก็ยังคงเป็นข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับแกก็ออกมาประกาศผ่านทาง Twitter อีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
บอกทำนองที่ว่ามีภูมิคุ้มกันโควิดซึ่งปรากฏว่า
อ๋อ
Twitter ระบบ AI ของเขาเนี่ยต้องมีการออกมาประกาศเตือนเลยว่าอาจจะมีข้อความที่เป็นเท็จขึ้นมาเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อเรื่องของข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันรักษาโรคก็เป็นปัจจัยที่อาจจะเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับต่อภาคของการลงทุนต่างประเทศนะครับส่วนในยุโรปนะครับนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังเนี่ยก็ออกมาระบุว่าอังกฤษนั้นมีความเสี่ยงที่อาจจะต้องมีการล็อกดาวน์รอบที่2นะฮะตอนนี้เองข่าวคราวนักฟุตบอลชื่อดังก็มีการติดเชื้อโควิดกันหลายคนนะฮะเพราะฉะนั้นเองก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ภาพของเศรษฐกิจในยุโรปนั้นการฟื้นตัวอาจจะยังคงล่าช้าต่อไปครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อา ค่ะส่วนเช้าวันนี้นะคะต้องติดตามแล้วค่ะหลังจากที่ธนาคารกลางจีนนะคะประกาศลดสัดส่วนการสำรองนะคะที่จะมีผลกับสถาบันการเงินนะคะที่จะทำ forward ธุรกรรมต่างประเทศกับทางด้านของการใช้สกุลเงินตราเนี่ยนะคะส่งผลทำให้การสำรองเดิมทีเนี่ยต้องการสำรอง 20% ลดลงเหลือเพียงแค่ 0% เท่านั้นนะคะซึ่งประเด็นดังกล่าวก็ส่งผลทำให้ตลาดเอเชียเช้าวันนี้ผันผวนเลยทีเดียวละค่ะดังนั้นภาพรวมของการลงทุนตลอดวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามได้ใน
ครับ
Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษมรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายจัดการเงินทุนบุคคลจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่กวีครับวันนี้เปิดตลาดมาวันเดียวก่อนที่เข้าสู่ช่วงของวันหยุดนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นเป็นบรรยากาศกดดันทางการเมืองแล้วนะฮะประเมินแนวโน้มการเคลื่อนไหววันนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ จริงๆแล้วเราผมยังให้น้ำหนักกับ การฟื้นตัวหรือว่าการแพร่ระบาดของโควิดมากกว่าปัจจัยในประเทศนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมคิดว่าปัจจัยในประเทศคงไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราหรือว่าตลาดเองยังคงกังวลอยู่และอาจจะทำให้ตลาดยังคงผันผวนไปอีกประมาณเดือนนี้ก็คือเดือนตุลาจนถึงเดือนหน้าประมาณสักกลางเดือนหน้าเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของหนึ่งก็คือเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยที่เข้าใจว่ายังไงก็คงจะยังไม่จบแล้วก็การได้วัคซีนเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนที่วัคซีนที่จะสามารถที่จะเอามาใช้ในเชิงของการใช้จริงๆได้นะครับ
ครับ ครับ
ปลายปีเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่เห็นชัดนะครับแล้วก็ต้นเดือนหน้าเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเลือกตั้ง ของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเข้ามาอีกนะครับเพราะฉะนั้นความไม่แน่นอนเนี่ยมันยังมีอยู่เรื่องใหญ่ๆเลยคือโควิดกับการเลือกตั้งของประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสังเกตให้ดีนะครับตลาดหุ้นเองเนี่ยไม่ได้ตอบสนองเชิงลบต่อเรื่องของโควิดกับการเลือกตั้งในสหรัฐเนี่ยมากเหมือน การแพร่ระบาดของโควิดรอบแรกนะครับ
ครับ
ค่ะ
สังเกตว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยมีการ react ค่อนข้างน้อยหรือว่าเวลาลงเนี่ยจะลงค่อนข้างน้อยหลักๆเลยอาจจะเป็นไปได้ว่า ตลาดหุ้นเองเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็รับปัจจัยลบเหล่านี้ไปมากพอสมควรแล้วล่ะนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าเอาระบาดรอบสองตลาดเองก็รู้แล้วว่ามันจะต้องเกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจก็รู้แล้วก็มีการคาดการณ์กันไปแล้วว่าจะติดลบเท่านั้นเท่านี้ ก็เลยไปตั้งความหวังกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจมากกว่าซึ่งก็จะมองไปเป็นปีหน้าเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งแน่นอนตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจที่จะฟื้นตัวได้ก่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นเศรษฐกิจของทางฝั่งเอเชียนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นผลดีกับเรานะครับเพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยการพึ่งพาของเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ยังมาพึ่งพาของเศรษฐกิจฝั่งเอเชียมากกว่านะครับโดยเฉพาะจากประเทศจีน
ครับ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมาแล้วก็การควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดของจีนเนี่ยก็ค่อนข้างดีนั่นหมายถึงว่า ผมเชื่อว่าถ้าจะมีการฟื้นตัวหลังจากโควิดแล้วเนี่ยเอเชียจะฟื้นตัวได้ดีกว่ายุโรปกับของสหรัฐอเมริกาของสหรัฐอเมริกานี่ยิ่งไปกันใหญ่นะครับเพราะว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องรอนโยบาย ที่จะเป็นนโยบายหลักของประธานาธิบดีคนใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าเป็นไบเดนนะครับซึ่งมาตรการหลายๆอย่างเนี่ย
อืม ครับนำมาเลยครับตอนนี้ <chuckles> ครับ
นำเยอะมากนำเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับ
ค่ะ
อะฮะ
ถ้าพลาดก็ไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วล่ะนะครับ
ครับ
อ้อ
คราวนี้ถ้าไบเดนได้จริงๆเนี่ยมันก็จะมีมาตรการที่จะเป็นผลกระทบในเชิงลบกับบริษัทในสหรัฐอเมริกานะ
ค่ะ
ครับ
ครับในเรื่องของภาษีหรือแม้กระทั่งในเรื่องของภาษีคนรวยนะครับหรือว่าภาษีน้ำมันที่จะไม่
อืมๆ
support แล้ว
อืม
ตรงเนี้ยมันจะมีผล ทำให้ความกังวลในยุโรปเองเพราะยุโรปเนี่ยฟื้นตัวช้าแน่นอนเรื่องหลัง
ค่ะ
ครับ
โควิดนะครับอเมริกาเองเนี่ยก็จะมีผลกระทบจากนโยบายของประธานาธิบดีคนใหม่ ตรงนี้ผมเชื่อว่ามันจะทำให้ภาพรวมของตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยดูดีขึ้นมาเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไทยเราก็น่าจะได้รับอานิสงส์
อ๋อ
อือฮึ
แล้วถ้าประเด็นเรื่องการเมืองของเราไม่ได้มีอะไรนะครับโควิดเรายังไม่มีรอบสองเกิดขึ้นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยไม่ได้ดีมากนะครับแต่มันก็จะไม่ได้แย่ลงไปเหมือนทางยุโรปนะครับอันนี้มันก็จะช่วยทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยได้รับความสนใจเมื่อราคาปรับตัวลดลงมาเพราะฉะนั้นผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า
ครับ ครับ อืม ครับ
ในช่วงที่ดัชนีต่ำกว่า 1,250 ลงมาที่ 1,200 เนี่ยผมคิดว่ายังเป็นจังหวะโอกาสที่เราจะลงทุนหุ้นพื้นฐานดีๆเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ
อืม ครับ
แล้วลุ้นกันว่าพอปลายปีเนี่ยข่าวเชิงบวกเชิง sentiment นะครับไม่ใช่พื้นฐานนะครับ sentiment ที่ดีขึ้นในเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ที่น่าจะได้ความกังวลในเรื่องของการทรุดตัวของเศรษฐกิจน่าจะลดลงในขณะที่ความชัดเจนเรื่องของประธานาธิบดีสหรัฐก็น่าจะดีขึ้น
ครับ ครับ อือฮึ
ก็น่าจะทำให้ช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้าเนี่ยดัชนีเนี่ยเรามีโอกาสค่อยๆขึ้นไปจนแตะที่ประมาณสัก 1,350 จุดได้นะครับอันนี้ก็เป็น
อือฮึ
ค่ะ
ภาพตลาดโดยรวมก็เน้นในที่หุ้นใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากโควิด
ค่ะ
-19 เอาไว้ก่อนนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะค
ครับผม ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
มากครับผม
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ นะคะก็ถือว่าเป็นภาพนะคะที่ดูดีขึ้นนะคะสำหรับทิศทางของตลาดหุ้นไทยที่จะได้รับอานิสงส์จากเม็ดเงินลงทุนที่คาดหวังว่าเศรษฐกิจจะไม่แย่กว่านี้แล้วก็มีโอกาสจะฟื้นตัวนั่นเอง
อือฮึ ครับ พี่กวีนี่ก็ค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับปัจจัยจากต่างประเทศมากกว่าภายในประเทศน่าจะไม่สามารถกดดันได้มากนักนะครับแล้วก็ปัจจัยการลงทุนช่วงนี้เองแนวรับสำคัญ 1,250 จุดถึง
ค่ะ ค่ะ
1,200 จุดเป็นจุดที่สามารถเข้าซื้อได้นะครับส่วนหุ้นแนะนำนะครับของรายการเราในวันนี้นะครับจะมีอะไรกันบ้างนะครับไอร่าแนะนำ EGCO ครับฟิลิปแนะนำ MC นะครับแล้วก็ ASL แนะนำ EA ครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาดูค่ะเรื่องราวของการลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีในประเทศไทยค่ะ
สตาร์ทอัพของไทยถือว่ามีศักยภาพอย่างมากนะครับแต่ถ้าได้รับการสนับสนุนอย่างถูกต้องถูกวิธีแล้วเนี่ยสามารถไปได้ไกลเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดนี้เองนะครับทาง SCB 10X นะครับได้มีการร่วมลงทุนในส่วนของ MyCloud Fulfillment นะครับซึ่งถือว่าเป็นสตาร์ทอัพของไทยในการเดินหน้าสู่ตลาดอาเซียนทีเดียวครับ รายละเอียดนะครับได้รับการเปิดเผยมาจากดร.อารักษ์สุธีวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SCB 10X จำกัดและผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับท่านบอกว่า SCB 10X เดินหน้าลงทุนในบริษัท Tech Company และสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพทั่วโลกอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างขีดความสามารถใหม่ทางด้านเทคโนโลยีผ่านการลงทุนที่สามารถเติบโตแบบก้าวกระโดดล่าสุดนี้ SCB 10X ได้ร่วมเป็นหนึ่งในผู้ลงทุนและจับมือเป็นพันธมิตรรอบซีรีส์ A นะครับกับ MyCloud Fulfillment ร่วมกับผู้ลงทุนรายอื่นโดยการระดมทุนครั้งนี้มีเป้าหมายที่จะนำเงินไปพัฒนาระบบการจัดการด้านข้อมูลให้มีประสิทธิภาพเพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการอีคอมเมิร์ซสามารถบริหารจัดสินค้าขายสินค้าได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับพร้อมทั้งนำ Data ขยายธุรกิจรองรับการเติบโตของตลาดอีคอมเมิร์ซและโลจิสติกส์ทั้งในประเทศและระดับภูมิภาคอาเซียนครับดร.อารักษ์บอกเพิ่มเติมนะครับว่าบทบาทของ SCB 10X มุ่งเน้นและให้ความสำคัญกับการผลักดันสตาร์ทอัพของไทยที่มีศักยภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงโควิด -19 นะครับอุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซและโลจิสติกส์เปลี่ยนแปลงผู้บริโภคหันมาสนใจดิจิทัลมากขึ้นส่งผลให้เกิดความต้องการด้านบริการคลังสินค้าออนไลน์แบบเต็มรูปแบบเพิ่มสูงตามไปด้วยสตาร์ทอัพอย่าง MyCloud Fulfillment นะครับจึงได้รับผลดีแล้วก็เติบโตสูงจนเป็นที่น่าจับตามองโดยทั้งสองบริษัทยังมีแผนในการพัฒนาโซลูชันต่างๆร่วมกันเพื่อให้สามารถตอบโจทย์ social commerce ในอนาคตเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้ประกอบการรวมถึงลูกค้าอีกด้วยครับ
ถือเป็นโอกาสดีๆนะคะของสตาร์ทอัพไทยนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะมาติดตามกันบ้างนะคะสำหรับกองทุนที่ได้รับรางวัลในงานรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award 2020 นะคะ วันนี้อยู่ในประเภทของกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ รางวัลกองทุนยอดเยี่ยมแห่งปีนั้นจะเป็นใครไปติดตามเลยค่ะ
รางวัลกองทุนยอดเยี่ยมแห่งปีครับในประเภทกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพตราสารทุน RMF Equity ได้แก่
กองทุนเปิดหุ้นทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัดค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ดีใจและภูมิใจมากนะครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับ ทั้งสองกองเนี่ยเราก็มุ่งมั่นมากว่าอยากจะเป็นกองที่ดีสำหรับผู้ลงทุนทุกๆคนนะครับโดยเฉพาะกองที่เป็น RMF ด้วยเนี่ย ยิ่งเป็นกองที่เรามีความคาดหวังสูงมากและปีนี้เป็นปีที่เราภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่กอง Equity RMF เราก็ได้รางวัลในปีนี้ด้วยนะครับต้องขอบคุณทางการเงินธนาคารมากนะครับที่มอบรางวัลในครั้งนี้ให้กับเรา เราก็พยายามจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องกระบวนการการจัดการการลงทุนนะฮะให้มีความทันสมัยสม่ำเสมอยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เริ่มมีการเอาพวก การใช้ข้อมูลเขาเรียก Big Data เข้ามาใช้ประกอบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ผู้จัดการกองทุนของเราเนี่ยสามารถตัดสินใจได้อย่างทันท่วงทีนะครับโดยเฉพาะสภาวะแวดล้อมแบบนี้นะครับว่าตลาดมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วแล้วก็สูงมากขึ้นเนี่ย การตัดสินใจอย่างถูกต้องแล้วก็มีเหตุผลเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญปีนี้เนี่ยเราก็คงยังจะเน้นเรื่อง สำคัญอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับคือการ เข้าถึงผู้ลงทุนนะครับในเรื่องของจำนวนแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของการให้คำแนะนำเรื่องที่2ก็คือจะเรื่องของคุณภาพของการจัดการการลงทุนนะครับเหมือนเมื่อกี้ที่ผมได้เกริ่นไปนะครับว่าการจัดการการลงทุนเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ก็ยังเป็นหัวใจสำคัญนะครับที่ทำให้ผู้ลงทุนที่อยู่กับเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับโดยเรื่องแรกเนี่ยจะทำให้เกิดการเข้าถึงแล้วก็ความเข้าใจในการลงทุนเนี่ยก็จะเป็นส่วนเสริมเข้ามาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ทุกวันนี้นะครับองค์กรขนาดใหญ่ต้องมีการเรียนรู้ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของโลกดิจิทัลนั้นข้อมูลข่าวสารไหลไปมาเร็วมากนะครับล่าสุดนี้เองทางปตท.ได้มีการเปิดศูนย์เรียนรู้อัจฉริยะนะครับเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้แบบเรียลไทม์กันเลยจะมีความน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ อืม เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมนะคะมาเยี่ยมชมศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะหรือ Smart Intelligence Center T-Space at 8 ของปตท.ค่ะ ที่นี่นะคะนำเอาดิจิทัลเทคโนโลยีมารวบรวมข้อมูลที่มีอยู่จำนวนมหาศาล เพื่อใช้ในการพัฒนาต่อยอดธุรกิจนะคะ ห้องนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับคุณดิษทัศน์ปัญญารชุน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจการค้าระหว่างประเทศหรือ PTT Trading บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ตามแผนเข้าไปข้างในเลยค่ะ สวัสดีคะโอ้โห
สวัสดีครั่บ
ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะคะ Smart Intelligence Center ที่นี่นี่ตื่นตาตื่นใจมากเลย
ครับผม ครับ
แนวคิดที่มาของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็แนวคิดมาก็คือมันตอบโจทย์ในเรื่องของ หน่วยงานการค้าระหว่างประเทศนะครับซึ่ง
ค่ะ
โจทย์ที่ผมได้รับก็คือว่าจะทำไงที่จะเอาองค์ความรู้หรือว่าประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของพนักงานลงไปอยู่ในแดชบอร์ดที่สมบูรณ์แบบที่สุดคือจุดประสงค์ก็คือ
อืม ค่ะ
นำองค์ความรู้ต่างๆที่เรามีนะครับเพราะว่าคนของ trading เนี่ยคนเนี่ยพนักงานของเราเนี่ยเป็น asset ที่ดีที่สุดเพราะว่าเราไม่มีธุรกิจที่จะต้องไป
ค่ะ
operate เป็น operation ในโรงงานนะครับเราใช้คนในเรื่องของการที่จะหาโอกาสในการที่จะซื้อขายน้ำมันเพื่อหากำไรให้ปตท.
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้าง
อ่า
องค์ความรู้นะครับมีแหล่งข้อมูลนะครับสร้างศักยภาพของคนให้ได้นะครับอันนี้คือห้องที่จะพัฒนาศักยภาพของคนนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันยากมากที่จะสอนน้องๆนะครับที่จะให้เขาเรียนรู้จากพี่ๆเพราะฉะนั้นให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยใช้ภาพในการอธิบาย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นห้องที่เป็นวางกลยุทธ์นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันผันผวนมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีห้องที่พร้อมในการที่จะ
ค่ะ
tackle issue ต่างๆเพื่อให้มีความแม่นยำและรวดเร็วนะครับ
ค่ะ อ่า
ครับผม
ดังนั้นนะคะนี่ก็คือเหมือนเป็นหัวใจหลักของห้องว่าอย่างนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาทำงานยังไงคะแล้วมีข้อมูลที่เป็นรูปแบบของดิจิตอลที่จะส่งต่อเป็นการให้ความรู้กับพนักงานยังไงบ้างนะคะ
ครับ ครับก็เป็นการ สอนน้องๆนะครับดูบนแพลตฟอร์มนี้ผ่าน T-Learning 360 องศานะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่าใน 360 องศาสกรีนที่ใหญ่ขนาดนี้มันมีเราแบ่งเป็น department ต่างๆนะครับที่เรามีอยู่วันนี้เราคงไม่มีเวลาทั้งหมดที่จะมาอธิบายทั้งหมดผมขออนุญาตนำเสนอเฉพาะ
ค่ะ
Crude Oil Trading แล้วก็ International Chartering นะครับผมขออนุญาตกดเข้าไปในแดชบอร์ดนี้นะครับ
อ่า ค่ะ
นะครับนี่จะแสดงให้เห็นถึง นะครับอันนี้คือแผนที่ประเทศไทยจะเห็นได้เลยว่า
ค่ะ
โชว์ให้เห็นว่า condensate คือ condensate ก็คือน้ำมันดิบชนิดหนึ่งที่เป็น light เป็นน้ำมันดิบใสแล้วกันนะครับเราเรียก
อืม
condensate จะเห็นได้ว่ามันมีแหล่งต่างๆนะครับชื่อเอราวัณไพลินอาทิตย์บงกชและแสดงให้เห็นว่าใครเป็น operate ใครเป็น operate โดยใครนะครับลองมาดูที่
ค่ะ
trading flow เดี๋ยวผมขออนุญาตกดที่ trading flow นี้นะครับ
ค่ะ
คราวนี้แหละจะเป็นแสดงภาพมันจะแสดงให้เห็นว่า นะครับธุรกิจเรามีทั้งการซื้อขายภายในประเทศ in out ก็คือการส่งออก out out คือการค้าขายแบบนอกประเทศกับนอกประเทศคือ third party trading
ค่ะ
จะแสดงให้เห็นเลยนะครับอันนี้คือภาพนี้จะเห็น แล้วเรียนรู้ง่ายมากว่าประเทศไทยเนี่ยนำเข้าน้ำมันดิบจากประเทศใดบ้าง
อืม
เนี่ยเราเห็นเลยนะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับบางคนไม่รู้ว่าเอ๊ะสหรัฐอเมริกามาได้ไงอย่างที่ผมเคยเรียนว่าน้ำมันเป็น liquid ถ้าขนเอาจับขึ้นเรือแล้วราคาเนี่ยมันสามารถแข่งขันได้ในเอเชียแปซิฟิกหรือว่าใน Middle East หรือว่าในทาง West Africa น้ำมันก็สามารถ arbitrage หรือว่าเรา
ค่ะ
move จากภูมิภาคหนึ่งไปภูมิภาคหนึ่งได้
อ๋อค่ะ
นะครับก็จะเห็นโดยภาพนะครับ
ค่ะจากหน้าจออัจฉริยะตรงนี้นะคะเห็นด้านนู้นค่ะอยากจะให้คุณดิษฐาช่วยพาไปดูหน่อยรู้สึกเหมือนมีโรงหนังย่อมๆอยู่ในนี้เลย
ครับผม ใช่ครับครับลองดูกันครับเชิญดูกันครับ
<laughs> เป็นยังไงคะค่ะ
ก็อันนี้เราก็คงเป็นอะไรที่การสร้างบรรยากาศนะให้เกิดบรรยากาศในออฟฟิศนะครับเพราะเรามีอย่างที่ผมเรียนว่าเรามีน้องๆรุ่นใหม่เยอะนะครับมี
อ๋อค่ะ ค่ะ
new generation เพราะผมก็อยากสร้างให้มันเกิดบรรยากาศแล้วเราแสดงบน signage เนี้ยเราทำเหมือน box office เพื่อให้น้องสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าบางครั้งเนี่ยต้องยอมรับว่านโยบายของเราเนี่ยน้องๆอาจจะไม่ทราบน้องๆที่เข้ามาใหม่เพราะนั้นน้องสามารถเรียนรู้ได้ตัวเองเลยเข้ามากดเราจะเห็นว่าอะไรใน
ค่ะ อืม
now showing ก็คือสิ่งที่เราทำปัจจุบัน
ค่ะ
แล้ว coming soon มันคืออะไรนะครับน้องก็จะสงสัย
อ๋อ ค่ะ
นะครับลองไปดูซิว่า coming soon ของเรามีอะไรบ้างลองดูซิ
ค่ะ อ๋อ US Office
นะครับก็ให้เห็นว่า
ค่ะ
ใน Q4 ปีนี้ นั่นคือเป้าหมายที่เราจะ
ค่ะ
move พนักงานเราส่วนหนึ่งนะครับไปปฏิบัติงานในสหรัฐอเมริกาก็เป็นสร้างการสร้างกิมมิคให้น้องเนี่ย
อืม
ผมอยากจะให้น้องก็มีความเตรียมพร้อม
ค่ะเหมือนมีเป้าหมายตั้งไว้แล้วก็ก้าวไปให้ถึง
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าต้องให้
นะคะ
ทุกคนในเรือลำใหญ่เนี่ยที่ผมวิ่งไปในทะเลเนี่ยรับรู้ว่า ธุรกิจเรากำลังจะก้าวไปทางไหน
ค่ะ
ครับผมครับ
นะคะหน้าจอนี่แสดงถึง emotion ด้วยนะคือมีอารมณ์ของแต่ละภารกิจที่เรากำลังจะไป
ครับ ครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผม
อ๋อนะคะจากหน้าจอนี้เห็นบอกว่ามีพื้นที่ที่น้องๆหรือบุคลากร
ครับ ครับ ครับผม ครับ
สามารถติดต่อหรือว่าติดตามข้อมูลสำคัญต่างๆได้ด้วย
ได้ครับผมแต่อยู่ฝั่งนู้นนะครับต้องเดินมานิดนึงครับผม
ค่ะ อ่าค่ะเชิญค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าเราพร้อมในการรับข้อมูลข่าวสารทั่วโลกนะครับ
ค่ะอืมค่ะ
จะเห็นได้ว่ามันจะมีการแสดงในเรื่องของเชิงวิเคราะห์นะครับ เพราะว่า เราจะมีพนักงานที่ทำงานตลอดเวลาในเรื่องของการวิเคราะห์ข่าว
ค่ะ
วิเคราะห์เศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นการที่จะเอาข้อมูลนั้นอยู่ในอีเมลบางครั้งก็ไม่ได้น่าดู ถ้าเรามาโชว์ในภาพของ
ค่ะ
เป็นภาพสกรีนพวกนี้น้องๆก็จะมาดูเนี่ยจะโชว์ใน global oil demand ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
growth เขาจะรู้ว่าปัจจุบันเนี้ยใน Q2 demand หายไปตั้ง 16 16% 16 ใช่ไหมก็เข้ามาดูนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็ เป็น information เราเรียกว่า Project One Market Live Feed
ค่ะ
ซึ่งเป็นการที่น้องๆที่อยู่ใน trader ต่างๆ อยู่ในทั่วโลก เขาจะ feed information เข้ามา
ค่ะ
อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นทั่วโลก
อืม
เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นมาทั่วโลก
ค่ะ
หรือว่าไม่ว่าจะเป็น economic หรือว่าทางด้าน geopolitics
อา
หรือว่าทางด้านราคาน้ำมันที่มีความผันผวน มันจะมี breaking news เข้ามาทันที
ค่ะ
น้องก็จะ
อืม
feed เข้ามา
ค่ะ
ทำการวิเคราะห์ด้วย
ค่ะเรียกว่าไม่ได้มีเพียงแค่ตัวแทนด้านการค้าขายนะเป็นเหมือนหน่วยข่าวกรอง
ครับผม ครับ ใช่ครับ ส่งข้อมูลไปให้ผู้บริหารระดับสูงของเราทุกคนตรงนี้ก็
<laughs> ค่ะ อ้อ ค่ะ
เป็นเรื่องของเทคนิคแล้วล่ะ ก็คือเรานอกจากเราทำการค้า
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะ provide service ให้กับลูกค้าได้นะครับ เราจะโชว์ให้เห็นว่าปัจจุบันนี้การซื้อขายล่วงหน้า ราคาน้ำมันต่างๆ WTI หรือว่าน้ำมันสำเร็จรูป หรือว่าน้ำมันต่างๆเนี่ย ในอีกปี 2021 เนี่ยคือเขาเทรดอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็จะสามารถที่จะรับรู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเวลาเราเทรดปัจจุบันเนี่ยเราเทรดอนาคตด้วย
อ๋อ
แต่มันเทคนิคมากเกินไปนะครับ ผมก็อยากจะให้เห็นว่ามันมีเพื่อให้น้องๆไปใช้งานแล้วกันครับผมครับ
ค่ะ นะคะเป็นข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่มีผลต่อการตัดสินใจนะคะ
ใช่ครับ
ไม่เพียงเท่านี้เห็นแวบๆตรงนั้นค่ะมีตัวเลข
ครับ
49
ครับ
เป็นข้อมูลเชิงสถิติที่บอกอะไรเราหรือเปล่าคะช่วยพาไปดูหน่อยค่ะ
ครับ ลองดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ
49 minutes เนี่ยคือเป็นห้องห้องนี้เป็นห้องเล็กๆนะครับไม่ได้ห้องใหญ่แต่เป็นห้องที่มีคุณภาพ
ค่ะ
เพราะว่าการประชุมต่างๆเนี่ยของพนักงานเนี่ยผมอยากให้มันอยู่ในระยะเวลาที่จำกัด
ค่ะ
49 นาทีเท่านั้น ใครก็ตามเข้ามาในห้องนี้เนี่ยจะถูกเปิดไฟจะถูกเขาเลย
อา
49 นาที
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องๆที่จะใช้ห้องนี้เขาจะรับรู้เลยมันจะมีเลข running ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ว่าอีกกี่นาทีเราสามารถใช้ห้องนี้ได้ผม
นะคะจะได้ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายประชุมนานไปมันก็ไม่ได้ประสิทธิภาพอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะจำกัดให้อยู่ในเวลานี่เป็นแนวคิดที่ชาญฉลาดมากๆนะคะ
<laughs> ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะคือรูปแบบของการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีนะคะเข้ามามีผลต่อการพัฒนาศักยภาพของทั้งบุคลากรนะคะช่วยให้การดำเนินธุรกิจนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นก้าวสำคัญที่น่าจับตาอย่างยิ่งสำหรับปตท.แล้วค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าทันสมัยมากไฮเทคมากคุณแพนเป็นยังไงบ้างที่ผมชอบที่สุดนี่อะไรรู้ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะอันไหนคะ
ห้องประชุมจำกัดเวลา
<laughs> จะได้ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะและทุกคนก็จะมีความกระตือรือร้นเตรียมแผนงานต่างๆมาประชุมอย่างเต็มที่นะคะนี่แหละค่ะคือ
เออ เออ ครับ
T-Space at 8 นะคะที่ถือได้ว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะของปตท.นะคะล้ำสมัยจริงๆแล้วก็สามารถใช้ข้อมูลที่เป็นเทคโนโลยีแบบเรียลไทม์ได้ละค่ะนี่คือเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะคะพรุ่งนี้หยุด1วันกลับมาพบกันวันพุธนะคะพุธที่14ตุลาคมวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ อืม สวัสดีครับ